ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องเล่าคืนตกปลา ค่ำคืนของการตกปลากลับกลายเป็นค่ำคืนที่ระทึกขวัญที่ทำให้ได้พบกับตำนานความเฮี้ยน ผีสาวชุดแดง อาถรรพ์สะพานบางปะกง สะพานบางปะกง หรือสะพานเทพหัสดินในอดีต เป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราสมัยก่อนถูกเรียกว่าสะพานขาดที่มักจะพบศพลอยมาติดแถวนั้นอยู่บ่อยๆ มีเรื่องราวอาถรรพ์เกิดขึ้นมากมาย จนเป็นตำนานความเชื่อจากคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า สมัยก่อนห้ามคนลงไปเล่นน้ำในช่วงน้ำจืด เพราะจะมีผีมาเอาตัวตายตัวแทน โดยทุกๆหน้าน้ำจืดมักจะมีคนมาตายบ่อยๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีเด็กช่างเทคนิคมาตายพร้อมกันทีเดียวถึงสี่ราย ซึ่งเป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่ง เรื่องตัวตายตัวแทน ตำนานความเฮี้ยน ผีสาวชุดแดง แห่งสะพานบางปะกง มักมีผู้คนพบเห็นเรื่องราวของสาวชุดแดงมากมาย ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีหญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ขับรถเก๋งกำลังจะกลับบ้านที่ปทุมธานี แต่ระหว่างที่กำลังขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง เธอได้เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนราวสะพานก่อนที่จะกวักมือเรียก แล้วกระโดดลงไปในน้ำ ทำให้หญิงสาวคนนั้นรีบจอดรถ แล้วจะกระโดดน้ำตามลงไป เดชะบุญมีคนมาช่วยไว้ได้ทัน จากคำบอกเล่าของทีมพลเมืองดี เล่าว่าเมื่อเวลาประมาณห้าทุ่มได้ไปเที่ยวงานวัด ขากลับเผอิญเห็นรถเก๋งจอดอยู่บริเวณข้างล่างสะพาน โดยเปิดไฟกระพริบขอทางเอาไว้ พอมองเข้าไปในรถไม่พบคน จึงมองไปบนสะพาน เห็นมีเงาคนยืนอยู่ จึงตัดสินใจย้อนขึ้นไปดูบนสะพาน ก็เห็นผู้หญิงยืนอยู่คนเดียว จึงถามว่ามาทำอะไรผู้หญิงคนนั้นก็ชะโงกหัวออกไปจากสะพาน ทำท่าเหมือนจะกระโดด พลเมืองดีพยายามพูดเกลี้ยกล่อม ว่าอย่าทำแบบนี้เลย ทุกอย่างมีทางออก ผู้หญิงคนนั้นหันมาพร้อมกับน้ำตา จึงค่อยๆพูดให้ใจอ่อนลง จนเธอเริ่มผ่อนคลาย หลังจากนั้นเธอก็เริ่มเข้าใจ และตอบกลับมาว่า หนูคิดดีแล้วจากนั้นก็มีวัยรุ่นมาช่วยกันกล่อม และทีมกู้ภัยก็มาหลังจากเธอสงบลง เธอเล่าว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่บนราวสะพาน กวักมือเรียก เธอจึงลงจากรถและเดินตามไป พอไปถึงใกล้ๆ ผู้หญิงคนนั้นก็กระโดดน้ำให้ดู และกระโจนลงไปเลย เธอก็บอกว่าเธอไม่เหลืออะไรแล้ว เหมือนกันกับชีวิตของเธอ เธอก็เลยจะกระโดดตามลงไป เหล่าพลเมืองดีและกู้ภัยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเฮี้ยนมากมีคนตายทุกปีเพราะวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นต้องการตัวตายตัวแทนปกติจะพบเหตุการณ์คนมากระโดดน้ำฆ่าตัวตายบ่อยครั้งซึ่งช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างครั้งนี้นับว่าโชคดีที่ช่วยทันอีกกรณีหนึ่งทีมกู้ภัยเคยช่วยเหลือสาวทอมเธอเดินเหม่อเพื่อฆ่าตัวตายลงไปในแม่น้ำครั้งนั้นเธอเดินจมหายไปต่อหน้าต่อตาทีมกู้ภัยจึงรีบกระโดดลงไปค้นหาซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงน้ำลงทำให้กระแสน้ำแรงแต่จู่ๆสาวทอมก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วเกาะที่ต่อหม้อสะพานเทพหัสดินซึ่งเป็นสะพานเก่าแก่ก่อนจะประสานหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือจนรอดชีวิตเธอเล่าว่าขนาดนั้นเครียดเรื่องความรักพอเดินมาถึงบริเวณจุดกลับรถใต้สะพานเห็นผู้หญิงสวมชุดสีแดงผมยาวประบ่าเดินมาอยู่ด้านหน้าก่อนจะหันมากวักมือเรียกให้เดินตามไปจากนั้นเธอก็ไม่รู้สึกตัวมารู้ตัวอีกทีขณะที่กำลังจมลงไปในแม่น้ำพอได้สติจึงรีบโผล่พ้นเหนือน้ำทันทีทีมกู้ภัยเล่าอีกว่าเคยพบชายคนหนึ่งทำท่าเหมือนจะกระโดดสะพานแต่โชคดีมาช่วยได้ทันพอสอบถามชายคนนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้จะฆ่าตัวตายแต่ที่ลงไปเพราะจะไปช่วยผู้หญิงชุดแดงที่กำลังกระโดดลงไปตอนนั้นทีมกู้ภัยทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจเพราะไม่ใช่รายแรกที่ประสบเหตุแบบนี้แต่ชายที่พบเหตุการณ์ก็ดื่มสุรามาแต่ก็ยังมีคนที่ไม่ดื่มสุรามาเจอลักษณะเดียวกัน สามถึงสี่ รายในรอบปีทุกคนเห็นคล้ายกันว่ามีสาวชุดแดงกวักมือเรียกหรือทำท่าจะกำลังกระโดดสะพานต้นกำเนิดอาถรรพ์สาวชุดแดงทีมกู้ภัยเล่าว่าเคยพบว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงสวมชุดแดงจริงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นทีมกู้ภัยเข้าไปเก็บศพเป็นผู้หญิงผมสั้นอายุไม่ถึงสามสิบปีที่ขามีการผูกมัดไว้เสียชีวิตมาแล้วสามวันก่อนที่ทีมกู้ภัยจะมาเจอและไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดของการเสียชีวิตบางก็ว่ามีปัญหาทางบ้านและเลือกจบชีวิตเองบางก็ว่าเธอถูกฆาตกรรมและโดนกักขังวิญญาณหากมองเป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับวิญญาณหรือความอาถรรพ์ก็นับว่าเป็นเรื่องยากที่จะพิสูจน์ได้แต่ถ้ามองในเรื่องของภาวะจิตใจที่อยู่ในช่วงอ่อนแอ บางคนมีปัญหาที่ไม่สามารถหาทางออกได้ จนทำให้เกิดความเครียด ความทุกข์ใจ เกิดเป็นการสะสมที่ทำให้รู้สึกแย่และเศร้า หากความรู้สึกเหล่านั้นท่วมท้นและรุนแรงมาก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จนทำให้เกิดความคิดสั้น และเลือกหาทางออกด้วยการจบชีวิต แต่ความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งยังมีความหวังเสมอ และสามารถผ่านพ้นมันไปด้วยดีได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการจัดการและเอาชนะความรู้สึกตายให้เกิดขึ้นได้ ต้องก้าวผ่านมันให้พ้น เราต้องแกร่งให้ได้ ในวันที่รู้สึกไม่เหลือใคร ความจริงแล้วยังมีใครที่ห่วงใยคุณอยู่ ขอให้คิดทบทวนอย่างมีสติ และผ่านพ้นวิกฤตและอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง